สนับสนุนโดย Ford พระประแดง โชว์รูมรถยนต์ Ford ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 024285888
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BRUNO FORD อีกแล้วนะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับจาก Ford พระประแดงครับคุณลูกค้า เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้าน Ford ครับ วันนี้ผมมีอีกหนึ่งคันนะครับหนึ่งรุ่นเลยที่เป็นกระแสนะครับ เป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก และเป็นรุ่นที่ขายดีอันดับหนึ่งนะครับในกลุ่มรถSUV นะครับของทางค่าย Ford เรานะครับตัว 7 ที่นั่งนะครับกับเจ้าข้างผมคันนี้เลยครับเป็นเอเวอเรสต์นะครับสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับว่าแคมเปญวันนี้ที่ผมจัดให้กับทางคุณลูกค้าที่เป็น FC นะครับในช่อง BRUNO FORD Channel ของผมนะครับเป็นอย่างไรยังไงฝากคุณลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNO FORD ของผมไปด้วยครับมาครับคุณลูกค้าสำหรับเจ้าข้างผมคันนี้นะครับ Everest Sport บวกแพ็คนะครับก็คือบวกระบบความปลอดภัยนะครับราคาค่าตัวสุทธินะครับในตัวรุ่นบวกแพ็กเกจนะครับจะอยู่ที่ 1,580,000 บาทครับคุณลูกค้าเป็นตัวที่บวกแพ็กเกจแล้วนะครับอันนี้คือราคาที่เป็นบวกแพ็กเกจแล้วนะครับสำหรับข้างผมคันนี้นะครับเป็นสี Blue Lightning นะครับเป็นสีเอกลักษณ์ของทาง Ford เราเลยนะครับแล้วก็ลูกค้าหลายท่านชอบมากเลยครับในสีตัวนี้นะครับและคุณลูกค้าสังเกตดีๆนะครับว่าคันนี้นะครับมีการตกแต่งเพิ่มเติมก็คือเป็นชุด part Raptor รอบคันด้วยนะครับคุณลูกค้ามา เข้าจุดไคลแม็กซ์เลยครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับที่ผมจัดให้กับทางคุณลูกค้าเลยที่สนใจในรุ่น Everest Sport บวกแพ็กเกจนะครับผมรับเลยครับตัดสดส่วนลด 100,000 บาทครับคุณลูกค้าเรียนแบบนี้เลยนะครับตัดสดส่วนลด 100,000 บาทนะครับหรือจะเอาดอกเบี้ยสุดพิเศษนะครับ 0.99% นะครับบูโน่จัดให้เพียงคุณลูกค้าดาว 25% ขึ้นไปแค่นั้นเองครับเงื่อนไขง่ายๆเลยหรือถ้าชอบในชุดแต่งแบบนี้นะครับพร้อมล้อแม็กด้วยนะครับผมจัดเลยครับ ฟรีชุดแต่งนะครับแบบนี้เลยหรือจะเอาเป็นชุด part ต่างๆที่ผมเคยรีวิวไว้ก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแรนดอมนะครับแล้วก็พวก King Series นะครับผมแล้วก็เป็นพวกกระจังหน้าที่เป็นตัว 3M นะครับที่เป็นรูปแบบใหม่เลย ผมฟรีให้เลยครับคุณลูกค้าเพียงแต่คุณลูกค้าโทรมาได้เลยครับที่เบอร์ 092-261-0523 นะครับผมขึ้นเบอร์โทรแล้วก็ QR code ไลน์ไว้ให้แล้วนะครับเรียนแบบนี้นะครับคันที่ตัดสดส่วนลด 100,000 บาทนะครับตอนนี้เหลือ 2 คัน 2 สีสุดท้ายนะครับผมบอกได้เลยนะครับและเรียนกันตามตรงครับคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถที่เป็นรถในกลุ่มพิเศษนะครับที่อยู่ในสต็อกของทาง Ford พระประแดงเรานะครับผม เป็นตัวปี 2023 นะครับแล้วก็คุณลูกค้าหลายท่านนะครับทักมาสอบถามผมเป็นอย่างมากเลยเกี่ยวกับรถตัวปี 2023 นะครับเนื่องจากข้อดีของตัวปี 2023 คืออะไรครับคุณลูกค้ามันคือเครื่องเดิมนะครับที่เป็น Euro 4นะครับยังไม่ต้องเติม AdBlue นะครับแต่ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่นะครับผมก็มีแคมเปญพิเศษเหมือนกันในตัวเครื่อง Euro 5นะครับที่เป็นปี 2024 แท้ๆนะครับคุณลูกค้าบอกแล้วครับช่องผมเรียนกันตามตรงนะครับปี 23 ก็คือ 23 นะครับปี 24 ก็คือ 24 แต่ท่านใดชอบในปี 23 หรือปี 24 ทักมาได้เลยครับโปรโมชั่นดุเดือดเผ็ดมันไม่แพ้กันครับคุณลูกค้าแต่ขอให้คุณลูกค้าแจ้งมาเลยครับว่าอยากได้เป็นรถปีไหนแค่นั้นเองครับเพราะว่าบางท่านก็อยากได้เป็นรถใหม่ปี 24 นะครับแต่ก็จะติดล็อกในเรื่องเงื่อนไขที่เป็นเครื่อง Euro 5นะครับที่ปี 24 ผลิตออกมานะครับเป็นมาตรฐานนะครับของเครื่อง Euro 5ก็จะต้องมีการเติม AdBlue เข้าไปด้วยเป็นสารที่ กฎหมายกำหนดออกมานะครับที่ใช้กับเครื่องยนต์ในมาตรฐาน Euro 5ของปี 24 นี้นะครับแต่ท่านใดนะครับยังชื่นชอบในตัว Euro 4อยู่นะครับปี 23 ผมยังมีรถนะครับขอให้คุณลูกค้าทักมาได้เลยเพราะว่าบางท่านเองก็ แจ้งว่าไม่อยากได้ตัวที่มี Euro 4ไม่อยากได้ตัวที่มีเป็นตัว Euro 5เนื่องจากมีการเติม AdBlue นะครับ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ทักมาได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับคุณลูกค้ามาครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาเดินดูนะครับ part ชุดแต่งรอบคันของเจ้า Everest Sport บวกแพ็กเกจคันนี้นะครับกับ part ชุดแต่งนะครับ Raptor ที่มีการจัดเข้าไปให้กับทางคุณลูกค้าท่านนี้เลยนะครับและบอกเลยครับว่าคันนี้นะครับถูกจับจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นรถที่รอส่งมอบให้กับทางคุณลูกค้าเลยนะครับท่านใดสนใจโทรมาได้เลยครับหรือว่าจะเป็นในรุ่นอื่นก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็น Ranger นะครับหรือเอเวอเรสต์ในรุ่นต่างๆนะครับทั้งเทรนนะครับไทเทเนียม Wildtrak ผมมีส่วนลดเป็นหลักแสนเลยครับคุณลูกค้าเพียงแต่คุณลูกค้าทักมาได้เลยครับไม่ทักความรักไม่เกิดเรียนกันแบบนี้เลยไปครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยไป มาครับคุณลูกค้าดูในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าคันนี้อย่างที่ผมแจ้งครับเป็น Everest Sport บวกแพ็กเกจนะครับผมตัวนี้นะครับจะมากับเครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลนะครับ Single Turbo ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 170 แรงม้านะครับแรงบิดที่ 405 นิวตันเมตรนะครับจับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีด แต่ความพิเศษของรุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจก็คือระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับจัดเต็ม Lane Keeping Lane Centering Cruise Control Adaptive Cruise Control นะครับมีมาให้หมดนะครับคุณลูกค้าเรดาร์ตรวจจับวัตถุด้านหน้าด้านหลังนะครับด้านหน้า 4 จุด ด้านหลัง 4 จุดนะครับ เรดาร์ตรวจจับวัตถุในด้านหน้ากล้อง 360 องศารอบคัน โอ้โห พูดวันนี้ยังไงก็ไม่หมดครับคุณลูกค้า มา เดี๋ยวให้ดูชุดแต่งกันก่อนเลยครับ เห็นไหมครับ คันนี้มีการตกแต่งเข้าไปเพิ่มเติมนะครับ จะเป็นกระจังคำว่า FORD ตัวใหญ่นะครับ และความพิเศษของกระจังชุดนี้นะครับคุณลูกค้าสังเกตดีๆเลย จะมีไฟสิวนะครับ minimal light 3จุด เพิ่มเติมมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของโคมไฟหน้านะครับที่มาจากโรงงานจะเป็นแบบหลอด multi reflector LED สีขาวนะครับ จับคู่มากับไฟ daytime นะครับที่เป็นรูปแบบ C clamp นะครับคุณลูกค้า ลองดูในไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับ สังเกตดีๆเลยนะครับ จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับโปรเจคเตอร์ที่มีมาให้จากโรงงานนะครับ แล้วก็ตัวชุด Raptor นะครับ part Raptor ที่ใส่เข้าไปจะมีการเว้าในจุดเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับครบถ้วนเลยนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับ พวกนี้เวลาติดตั้งแล้วใช้งานได้นะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับ มีการเว้ารอไว้ให้หมดแล้วนะครับผมนี่สวยงามใช้งานได้นะครับ ผมบอกแล้วว่าแหลมจริงๆครับท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับผมและนี่ตัวหนังสือที่อยู่ในฝากระโปรงด้านหน้านะครับ จะเป็นตัวหนังสือที่มาจากโรงงานนะครับ เพราะว่าสปอร์ตบวกแพ็กเกจจะให้มาจากโรงงานเลยนะครับ เราไม่ต้องมาติดตั้งเพิ่มอ่ะดูในส่วนของด้านข้างนิดนึงครับ จะมีคิ้วซุ้มล้อนะครับ ขนาดใหญ่ทรง Raptor นะครับ คุณลูกค้าสังเกตดีๆนะครับ part ที่มีการตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ย ชิ้นงานนะครับค่อนข้างสวยนะครับ เรียบเนียนนะครับ เข้ากับ body รถเป็นอย่างมากนะครับผมคุณลูกค้าท่านนี้ไม่ได้เปลี่ยนล้อแม็กนะครับใช้เป็นล้อแม็กเดิมเพราะว่าคุณลูกค้าแจ้งว่าล้อเดิมก็สวยอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับล้อเดิมของ Everest Sport นะครับ จะมาเป็นขนาด 20 นิ้วนะครับ รัดมาด้วยยาง 255 55 R20 นะครับ เป็นยาง Goodyear Highway Terrain นะครับผมที่มาจากโรงงานพร้อมกับแม็กอลลอยจากโรงงานรมดำมาให้เลยนะครับ อันนี้คือความพิเศษนะครับ สกู๊ปด้านข้างเห็นไหมครับ จะเป็นสีดำ ดำเงาตัดกับดำด้านนะครับ เขียนคำว่าเทอร์โบบ่งบอกว่าเป็นซิงเกิลเทอร์โบนะครับ แล้วก็ตัวกระจกหูช้างนะครับ ให้มาเป็นสีดำนะครับ พวกมือจับต่างๆ ก็จะเป็นสีดำนะครับราวหลังคาด้านบนก็จะเป็นสีดำครับ เป็นเอกลักษณ์ของทางรุ่นสปอร์ตเลยนะครับ แล้วก็ความพิเศษนะครับ อย่างที่ผมเรียนแจ้งตัวนี้เป็นตัวบวกแพ็กเกจ เพราะฉะนั้นมันจะมา กับกล้อง 360 องศานะครับ กล้องมองมุมอับ นะครับ พร้อมกับตัว blind spot นะครับที่กระจกมองข้างด้วยนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือนะครับที่ประตูด้านข้างคำว่าสปอร์ตนะครับเป็นเอกลักษณ์เลย สวยงามหล่อลงตัวจริงๆครับ ท่านใดหาอยู่นะครับ ผมบอกแล้วว่าสำหรับช่อง BRUNO FORD ของผมนะครับที่ฟอร์ดพระประแดงแห่งนี้นะครับ เรามีโปรโมชั่นสำหรับเอเวอเรสต์ในหลาย ๆ รุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นสปอร์ตเองก็ตามนะครับหรือสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะครับหรือรุ่นตัวเริ่มต้นอย่างตัว Ten นะครับและก็ตัวไทเทเนียมนะครับ4คูณ2 4คูณ4ดังกระทั่งตัว Wildtrak นะครับผมมีอยู่ในสต็อกพร้อมส่งมอบเลยนะครับคุณลูกค้าอ่ะในส่วนของด้านท้ายนะครับคุณลูกค้าจะเป็นไฟแบบ Full LED เต็มเส้นนะครับและด้านบนนะครับก็จะเป็น สปอยเลอร์เดิมจากโรงงานนะครับผมถ้า part Raptor เนี่ยสปอยเลอร์จะได้ไม่ได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับจะใช้เป็นสปอยเลอร์เดิมนะครับพร้อมกับไฟเบรกแบบดวงที่3นะครับที่มีมาให้เห็นไหมครับพร้อมกับโลโก้นะครับคำว่า FORD รมดำมาจากโรงงานนะครับแล้วก็ตัวหนังสือคำว่า Everest นะครับที่อยู่ในชุด ตัวไฟท้ายนะครับทั้งหมดแล้วก็โลโก้สปอร์ตนะครับที่มีมาให้เซ็นเซอร์ด้านท้ายก็มีมาให้ถึง 4 จุดครับคุณลูกค้าสวยงามจริงๆนะครับในส่วนของฝาท้ายนะครับจะเป็นแบบไฟฟ้านะครับคุณลูกค้าสามารถกดเปิดได้เลยนะครับเห็นไหมครับ นี่สวยงามหล่อลงตัวจริงๆครับแล้วก็ด้านหลังนะครับผมมีการตกแต่งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าไปนะครับใส่เป็นตะข่ายนะครับ ดักสัมภาระพร้อมกับถาดรองนะครับกันในกรณีที่เวลาคุณลูกค้าใส่ของที่มัน มีน้ำมีอะไรมันก็จะไม่ซึมลงไปเปื้อนพรมด้านล่างนะครับสำหรับเบาะของตัว Everest Sport นะครับแถว 2 และแถว 3 เนี่ยจะเป็นการปรับแบบ manual นะครับปรับแบบมือทั้งหมดนะครับคุณลูกค้าสวยงามจริงๆครับบอกแล้วท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับ Everest Sport เนี่ยเป็นรุ่นตัวที่ขายดีมากเลยนะครับนี่กดปิดได้เลยนะครับ หล่อจริงๆครับหาอยู่พลาดไม่ได้เลยครับโปรโมชั่นส่วนลดหลักแสนด้วยนะครับหรือจะเอาดอกเบี้ยสุดพิเศษนะครับที่ 0.99% นะครับหรือจะเอาเป็นฟรีชุดแต่งเพียงแต่คุณลูกค้าแจ้งครับเดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวไปดูภายในกันนิดนึงครับ มาครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของภายในนิดนึงครับด้านหลังแถวที่2นะครับคุณลูกค้าจะสังเกตดีๆเลยนะครับจะเป็นเบาะหนังสีดำแล้วคุณลูกค้าเห็นอะไรมัดๆพวกนี้ไหมครับ อย่าคิดไปไกลนะครับ <laughs> มันคือของที่เราถอดออกของเดิมนะครับอันนี้เราคืนให้กับคุณลูกค้านะครับผมไม่เก็บไว้นะผมคืนให้กับคุณลูกค้าทุกชิ้นนะครับในส่วนของแถวหลังนะครับก็จะมีตัวปรับ แรงลมนะครับพร้อมกับปลั๊กเสียบ USB นะครับมาให้ด้วยที่แถว2นะครับเพราะว่าแอร์ของทาง Everest เนี่ยจะเป็นแอร์ราวบนนะครับที่มีมาให้จากโรงงานนะครับสวยงามหล่อลงตัวจริงๆครับ เห็นไหมครับของทุกชิ้นผมถอดแล้วเปลี่ยนแล้วคืนให้ลูกค้านะครับผมไม่เก็บไว้นะครับผมสวยงามจริงๆครับอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหน้านิดนึงนะครับคุณลูกค้า เรามาดูในส่วนของด้านหน้านิดนึงนะครับเบาะคู่หน้าสำหรับ Everest Sport บวกแพ็กเกจนะครับจะเป็นการปรับแบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผมพร้อมกับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ e-part ไฟฟ้าด้วยนะครับหน้าจอ Sync 4A ตรงกลางขนาดใหญ่เทียบเท่าในตัว Platinum หรือเทียบเท่าในตัวไทเทเนียมเลยนะครับคุณลูกค้าเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้แบบ6 speed นะครับสามารถปรับเป็น manual ก็ได้นะครับเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับผมแล้วก็เบรกมือนะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับพร้อมปุ่มปรับโหมดที่อยู่ตรงกลางมีโหมดให้เล่นถึง4โหมดนะครับคุณลูกค้าสวยงามหล่อลงตัวจริงๆครับ แท่น wireless charger ก็มีมาให้นะครับในรุ่น Everest Sport บวกแพ็กเกจสำหรับคอนโซลกลางนะครับผมช่องเสียบ USB นะครับ Type C แบบ iPhone มีมาให้นะครับ และหนังของตัวเบาะ Everest Sport บวกแพ็กเกจเองนะครับจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับจะเป็นหนังดำพร้อมปักคำว่าสปอร์ตด้วยนะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นเลยนะครับให้การแบบให้อารมณ์แบบพรีเมียมมากครับคุณลูกค้าสวยงามหล่อลงตัวจริงๆครับหน้าปัดตรงกลางขนาดใหญ่นะครับคุณลูกค้า full digital เลยนะครับสวยๆเลยนะครับคุณลูกค้าพร้อมกับนี่ผมแถมกล้องมองหลังให้คุณลูกค้าไปด้วยนะครับก็คุยถูกคอจัดไปครับบูโน่ให้หมดมีอะไรให้หมดครับไม่มีกั๊กเลยท่านใดสนใจรีบเลยครับผมบอกแล้วว่าสิทธิพิเศษส่วนลดหลักแสนนะครับหรือดอกเบี้ย 0.99 มีไม่มากครับท่านใดต้องการรุ่นนี้รีบโทรเลยครับที่เบอร์ 092-261-0523 ผมเบสที่ปรึกษาการขายยินดีให้บริการครับ เป็นไงกันบ้างครับคุณลูกค้ากับการพาเดินดูนะครับสเปคของเจ้า Everest Sport บวกแพ็กเกจนะครับที่มาจากโรงงานนะครับแล้วก็ชุดแต่งที่มีการตกแต่งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าไปนะครับผมบอกแล้วว่าคุยกับผมถูกคอนะครับมีเท่าไหร่ผมให้หมดนะครับผมไม่มีกั๊กเลยนะครับก็ให้ไปเลยครับเอาที่คุณลูกค้าอยากได้เลยนะครับผมเรียนแบบนี้ครับสำหรับช่องผมนะครับซื้อขายกันแบบตรงไปตรงมานะครับอย่างรถตัวนี้นะครับเป็นรถในกลุ่มพิเศษ ผมก็แจ้งตามตรงนะครับว่ามันรถคือรถปี 2023 นะครับแต่คุณลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถปี 2024 นะครับแจ้งได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดให้แคมเปญส่วนลดหรือดอกเบี้ยพิเศษมีเช่นกันนะครับเพียงแต่คุณลูกค้าโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 092 261 0523 นะครับผมมีบริการ ส่งไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านด้วยนะครับและมีบริการส่งมอบรถถึงหน้าบ้านเช่นกันนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยนะครับเพราะว่าฟอร์ดพระประแดงเรานะครับโปรแรงที่สุดในทุกๆแพลตฟอร์มแล้วณตอนนี้นะครับบวกกับช่อง BRUNO FORD ของผมนะครับที่จัดโปรกระหน่ำซ้ำเติมกันเข้าไปอีกนะครับให้คุณลูกค้าได้อย่างจุใจเลยนะครับท่านใดใจร้อนโทรมาได้เลยครับที่เบอร์ 0922610523 นะครับหรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับผมขึ้นทั้งเบอร์โทรและ QR code ไลน์ไว้ให้แล้วนะครับยังไงทักมาพูดคุยกันก่อนได้โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิวเจ้า Everest Sport คันข้างๆผมสีน้ำเงิน Blue Lighting สีเอกลักษณ์ของทาง Ford ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันครับว่าผมจะพาไปเจอกับ Ranger หรือ Everest รุ่นไหนอีกและโปรโมชั่นดีๆแบบไหนอีก เดี๋ยววันนี้ต้องรีบจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับเพราะว่าต้องรีบเตรียมส่งมอบแล้วสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ